สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Just Think นะครับ เป็นรายการที่คงคอนเซปต์ที่ว่าลองคิดดูซิว่าจุดจุดจุดนะครับ วันนี้เราก็จะมาลองคิดดูซิว่าอะไรเอ่ย ยืดได้หดได้ แข็งนอกอ่อนในยิ่งดี มันเป็นคำที่ทำให้อดคิดไม่ได้จริงๆนะครับ เมื่อผมได้ยินคำนี้มาจากเพื่อนคนหนึ่งนะครับ แต่ผมก็เอามาคิดในรูปแบบการใช้ชีวิตลองดูนะครับ มันก็เป็นคำตอบอีกคำตอบหนึ่งที่สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ เพราะว่าคนเรานะครับ ถ้าหากใครที่เป็นคนที่มีความยืดหยุ่นในตัวเองเนี่ย มันจะทำให้การใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตของเราเนี่ย มันมีความสุขมากยิ่งขึ้น มีความ เอ่อ เขาเรียกว่าสบายๆนะครับ การใช้ชีวิตแบบสบายๆ ไม่ได้มีอะไรมายึดติดมากมายนักนะครับ ก็จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีความสงบ ความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเราเนี่ยสามารถปรับตัวเข้าได้กับทุกสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้น จึงเป็นวิถีชีวิตที่น่าเอามาปรับใช้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าหากเปรียบเทียบในทางพระพุทธศาสนาที่เราได้เคยเรียนกันมานะครับ ก็เคยได้ยินถึงเรื่องการเปรียบเทียบกับสายพิณ สายพิณเนี่ยที่ได้ยินกันมาก็คือการปรับสายพิณให้มันมีความตึงหย่อนที่พอดี ไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป เมื่อเวลาที่เราดีดพิณไปเนี่ยสายพิณก็จะไม่ขาดใช่ไหมครับ อ่า อันนี้คือเราก็ได้ยินกันมาตั้งแต่สมัยเรียนชั้นประถมนะครับ ที่เรียนพุทธศาสนาเนาะ อ่า แต่ทีนี้ผมก็อยากจะชี้แนะให้เห็นในอีกรูปแบบหนึ่งครับว่า ถึงแม้ว่าสายพิณทั้ง อ่า ทั้งสามสายนะครับ จะมีความตึงที่พอดีแล้วเนี่ย ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่สายพิณทั้งสามสายขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือ ทั้งสามสายนั้นจะต้องมีเอกลักษณ์ มีคุณสมบัติเฉพาะตัวที่เป็นของตัวเองนะครับ เช่น เส้นที่หนึ่งเนี่ย เส้นล่างสุดเนี่ย โดยปกติแล้วจะเป็นเส้นที่เล็กที่สุด จะให้เสียงที่สูงคม เส้นที่สองก็จะเป็นเส้นที่มีความหนาขึ้นมาอีกนิดนึง จะให้เสียงในระดับกลางๆ และเส้นที่สามก็จะให้เสียงที่ต่ำทุ้มนะครับ เมื่อทั้งสามสายเล่นรวมกันแล้วเนี่ย เป็นเพลงก็จะเพราะมากยิ่งขึ้น คุณผู้ฟังลองคิดดูครับว่า ถ้าหากแม้พิณทั้งสามสายเนี่ย มีความตึงหย่อนเท่ากันก็จริง แต่กลับมีขนาดสายที่เท่ากัน มันก็คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ ที่จะเล่นเพลงออกมาให้มันมีเสียงที่ไพเราะ ฉะนั้นการใช้ชีวิตที่ยืดหยุ่นนะครับ มันก็เช่นเดียวกันนะครับ เราต้องมีการปรับตัว ถ้าต้องการรูปแบบที่เป็นเสียงสูงนะครับ เราก็ต้องปรับตัวให้เป็นเหมือนสายพิณเส้นเล็ก ถ้าหากต้องการใช้ชีวิตที่คล้ายกับรูปแบบเสียงพิณเสียงต่ำ เราก็ต้องปรับตัวให้เหมือนสายพิณเส้นใหญ่นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการยืดหยุ่นในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้น ไม่ทำให้เราตึงเครียดมากเกินไป ไม่ยึดติดกับวิถีเดิมๆ เรานึกไปถึงคนที่อาจจะอยู่ในที่ทำงานด้วยกันกับเรานะครับ ที่นั่งทำหน้าบึ้งตึงตลอดเวลา ไม่ว่าเขาจะมีความสุขหรือเขาจะมีความทุกข์ก็ตาม แต่หน้าเขาอ่ะก็คงยังนิ่งเฉยเรียบง่าย อันนี้ไม่ไม่ได้ว่าคนที่เขามีบุคลิกแบบนั้นนะครับ แต่ว่าอยากให้มองว่าถ้าหากเราปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้เนี่ย มันก็จะทำให้ชีวิตเรามีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็แล้วแต่บุคลิกของแต่ละบุคคลนะครับ ซึ่งบางทีเราก็ต้องแข็งกร้าวกับคนที่ดุดันต่อเราบ้าง ส่วนคำว่าแข็งนอกอ่อนในนะครับ ผมก็มองไปถึงการใช้ชีวิตในปัจจุบันนะครับ ที่สังคมเราเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ณที่ไหนเนี่ย ก็ล้วนแต่มีความไม่ปลอดภัยรอบกายเต็มไปหมดครับ ถึงแม้จะมีความปลอดภัยนะครับ แต่ความเข้มแข็งเนี่ยก็จะพาเราก้าวข้ามอุปสรรคหลายๆอย่างไปได้ ผมเคยสังเกตเห็นเพื่อนที่เขาเป็นสาวโสดนะครับ หลายๆคน คนกลุ่มนี้ที่ผมพบเจอนะครับ มักจะมีคุณสมบัติในการแข็งนอกอ่อนในอยู่ คือพวกเขานะครับ มักจะเป็นคนที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในทุกอย่าง ไปไหนมาไหนคนเดียวได้ ไม่ได้สนใจว่าต้องมีใครมาดูแล แม้ลึกๆในใจนั้นเขาอาจจะกลัวเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าก็ตาม แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาทำนั้นมันก็ทำให้ก้าวผ่านอุปสรรคในการดำเนินชีวิตไปได้ครับ บางทีในการใช้ชีวิตในสังคมเนี่ยก็ไม่ใช่จะเข้มแข็งอย่างเดียว ในทุกสถานการณ์นะครับ คนเราบางครั้งมันก็ต้องมีความอ่อนโยนด้วย ความกลัวด้วย ในบางสถานการณ์เราก็ต้อง ไม่ใช้ชีวิตในรูปแบบที่แข็งกร้าวนะครับ อาจจะต้องใช้ชีวิตในรูปแบบที่อ่อนน้อมอ่อนโยนนะครับ เพื่อได้รับความ ช่วยเหลือความเมตตาบ้างยิ่งในสังคมไทยนะครับ ถ้าใครเป็นคนที่ อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ ก็จะมักจะได้รับความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นการชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิต การชี้แนะในการทำงาน สร้างผลงานต่างๆ ในการทำธุรกิจต่างๆนะครับ ซึ่งผู้ที่ประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับ ถ้าเขาเห็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนอ่อนโยนนะครับ คนกลุ่มนี้ไม่ถึงไม่ต้องขอความช่วยเหลือนะครับ เขาก็พร้อมที่จะมอบความรู้มอบสิ่งดีๆให้ เป็นสิ่งตอบแทนนะครับ เพราะว่าสังคมไทยเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่า เป็นสังคมที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ไม่น้อยเลยนะครับ เป็นสังคมที่ใจบุญอยู่ไม่น้อย แต่มีข้อคิดอีกอย่างหนึ่งครับว่าการอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย มันคล้ายกันเหลือเกินครับกับการเลียแข้งเลียขานะ ซึ่งมันก็ยังมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ การอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย มันคือ การที่เราเข้าหาผู้ใหญ่ หรือผู้ที่เราต้องการขอคำปรึกษา โดยเพียงเข้าไปขอคำแนะนำ คำชี้แนะเท่านั้น ไม่ได้ต้องการให้ท่านมา ช่วยเหลืออุปถัมภ์อะไรมากมายนะครับ แต่แต่ กลุ่มพวกชอบเลียแข้งเลียขาเนี่ยฮะ มันจะมีลักษณะนิสัยที่ไม่ทำอะไร ไม่ทำการทำงาน วันๆ จะ เข้าไปหาผู้ใหญ่ เข้าไปพูดประจบประแจง อันนี้คือพวกเลียแข้งเลียขานะครับ ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ ว่ามันจะเหมาะสมกับเรามากแค่ไหน ถ้ายังไงก็ สามารถ พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างนะครับ ผมจะอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆทุกคน คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เพื่อจะนำมาทั้งนำมาปรับปรุงด้วย แล้วก็ นำมาเป็นหัวข้อใหม่ๆด้วยนะครับ ถ้าใครมีหัวข้อไหนแนะนำหรือ ต้องการติชมอย่างไรนะครับ ก็ฝาก นำเสนอไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ในโอกาสถัดไปอีกนะครับ วันนี้ ลาไปก่อนครับ just Think ครับ